สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับบรรยากาศช่วง สายๆครับ เรามาดูว่า เวทีถึงไหนแล้วนะครับ โอ้เพิ่นตั้งหินออกแล้วครับพี่น้อง เข้าเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องครับ พามาชม บรรยากาศ ตั้งเวที สุดยอดครับ พูดอ่ะ อืม
ยายยายจำสวน
มาแล้วพ่อมาเลี้ยงน้ำทีมงานแล้ว
ไม่ จะไปหาเนนอยู่
บอกหัวเนียนลืมโทรหาหลวงพ่อหนอมเลย
ได้เวลาได้พอพิษแล้วก็จะไปหอ
อ้าว เป็นหยัง
โทรหาผัวตัวหลวงพ่อ
เขาวัดเนี่ย
อุ้ย
ก็ได้เนียนเป็นเมียเนาะเขาก็ได้หลวงพ่อเป็นผัวเนาะ
อ้าว ไปนำกันห้าสายเดียวกัน
เอาไว้อยู่
สายเหลือง ล่าสุดเจ๊กุ้งกับกานต์ชัยสายเดียวกันครับพี่น้องครับ
ฮะมันบ่ลงปิดลงจะดีแหมนอนลงก็ได้ไอ้ บอสเดี๋ยววะ
หมอเนี่ยออกมาบางแปดโมง
ของ ของเขากระสอบหนึ่ง
กินเขากินน้ำแล้วกัน
เอาไปแล้ว
เริ่มเฮ็ดกัน
โอ้ยหอนเนาะ
ไอ้ไอ้ของเงินเนี่ยสี่สิบบาท
รบกวน
ไอ้ไอ้ของเงินเนี่ย
ว่า ไอ้ตัวนึงมันเชื่อไปยุท่านี่หรือไม่เชื่อไว้อยูช่อง
จักบาทจักบาท
ของลงมาตากคนเนี่ยเนาะ โอ้ว่าสันมันหูมันตาเลยคนก็ได้
จกประสันกูเงินก็ดี เงินดี
อ้าว
สี่ห้าบาทให้มาหัวสามร้อยพุ่นน่ะ
เออ
เงินกูเด้อค่ะสุกินอยู่คู่มือนี่นั่นเบิกยังไม่ได้นะค่ะเอามาสี่สิบบาทจะยืนข้ามอัน
อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเฝ้าขอแค่นี้ก่อนสี่สิบบาทค่าน้ำแข็งจกมา
เนาะ คือใจไปแล้วร้อยยี่เมื่อกี้เนี่ย
ร้อยยี่กับค่าน้ำค่าถังใบละร้อยสิบห้าบาท
ม
พอได้จีกใส่อีกพุ่นน่ะน้ำแข็งล่างสิบสองบาท
หลักฐาน
เจ็ดบาทมัดทั้งหมด
การถือกล้องไว้พร้อม
สี่สิบ หนึ่งสองสามสี่กล้องก็ได้เอ้ย
บอกยังกับเกรงใจผัว
จบเด้อ
เบิ่ง
บอกยังกับเกรงใจผัวแน่
เออเออที่รักไม่เป็นไรนะจ้าที่รัก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ม
ผัว
ี
เปิดตัวเลยได้
ไม่ได้กินดอกขนมเมียให้ไว้หกสิบบาทเหลือยี่สิบ
จอดไปดีกัน
เจวีไปใส่นี่
เจ้าใส่สูตรนี่
อยู่ในรถ
เจ้าใส่
นอนในรถพุ่นน่ะ ป้าน่ะว่าสิไปอันหน้างาน
ไอ้นนท์
กับมาหน้างานดอกไม้ลีนมัน
บ่คือ
พอแล้วเจ้าใส่สูตรนี่เด้อ
บ่คือบ่คือ
ใส่สูตร
โอ้
เขาโจ ก็ตั้งสองพัน
บรรยากาศสดๆเลยนะครับ
ฝากไว้เด้อของข่อยสองกระสอบในเสียนะ
เอาสอบมาไม่ใช่ย้ำยกมายกกระสอบไงเด้อ พี่โอ
ผมเป็นอย่างค่ะผมมีดินผมมีดินตามหลังไม่ต้องห่วงกระสอบละสี่สิบบาทได้ดินตามหลังแน่นอน
เอาไปอีกฟองกี่ลองกับปุระที่จะหางาน ไปอีกสองงาน วันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบ เวทีใหม่นะครับชั้นนักที่เย่กว่าเก่า ย้ายแค่ทำงานลำบากนะครับ เรียนเรื่องสั่งเวที ใหม่ อะไรว่าเกียร์ตัดออกมันการทางก็ได้
เจนนท์ข้างหน้าเพิ่นเพิ่นลงเราบ่ข้างหน้า
ลงได้ลงแล้วลงแล้ว
ถ่ายได้แล้วแล้วใช่ไหม
ลงได้มาขึ้นอีก
ก็ว่าอยู่ขอยเห็นแวบๆอยู่ พอเราประกาศถ่ายเมื่อกี้
ผมถือว่าเจ็ดไว้เป็นมันใจอยู่เหมือนกันเนี่ยมันละมันละมันละมันหาดังที่ซึ้งๆนะ
เอาเถอะ โอ้โห
หาดังจำกันว่า
โอ้
ขอครับ
เอาเลยเอาเลย
แก้ร้อนครับ
เคราะห์เคราะห์ เวทียาวมาถึงนี่เลยนะครับ แต่ไปกรุงเทพบางงานอาจจะไม่ได้ตั้งแบบนี้นะครับ เบน เทนนท์ถ่ายได้แล้ว แต่วัวการชัยจ่อยมากเลยครับห้าตัว เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนวัวใหม่ละ
ว่าพอใจมากเลย ไอ้มันอ้วนๆเนี่ยไอ้คุณเนี่ย
พร้อมเปิดฤดูกาลนะครับสิบแปด สิบเออสิบเก้า ยี่สิบนี้นะครับยี่สิบเจอกันนะครับบรรยากาศดี แต่ว่าฝ่าเปิดอยู่เนาะ
เปิดเปิดพ่อเปิด เดี๋ยวขึ้นตกมากนี่ซื้อ นี่เปิดได้
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ไปถ่ายอยู่รถเด้อ ไปรออยู่รถนะร้อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ใช่ลำเพลิน Official ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ